ถามเรื่องของสาวซูซี่สุศิรานะครับแทบทุกวันล่าสุดก็มีข่าวว่าหนุ่มหลุยส์สก็อตได้รับสายจากสาวซูซี่มาขอโทษเรื่องต่างๆครับที่ไม่ได้ไปอัดรายการเพราะป่วยเป็นต้นครับ
ความจริงก็ เราไม่ได้เหมือนกับว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะให้ขอโทษอะเนาะเพราะว่าความจริงแล้วปัญหาที่มันมีเนี่ยมันมีกันทุกกองอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็คือวิธีการเคลียร์ของเราเองว่าเราเคลียร์กับเขายังไง ก็คือเขาก็แค่ส่ง message มาแล้วก็แบบเออเป็นยังไงบ้างหรือก็คือว่าเราไม่ได้เรามีปัญหาอะไรที่เราค้างคากันหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็บอกมันไม่มีไม่มี
ก็คือเรื่องที่ว่า รายการที่ไม่ไปใช่ไหมคะ
โอ้อันนั้น เรื่องรายการที่เขาไม่ได้ไปอันนี้ผมไม่ได้ทราบเลยเพราะผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับตรงนั้น แล้วก็ผมไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้เป็นแขกรับเชิญในวันนั้นด้วย ผมก็เลยไม่รู้เรื่องราวว่าเป็นยังไง แล้วผมก็ไม่ได้โทรไปถามด้วยครับ เรื่องเคลียร์เนี่ยเวลาเราบอกเราเคลียร์แล้วมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะ
อืม
แต่ว่ามันไม่มีนะเรื่องที่ใหญ่ขนาดนั้นนะเราก็คือพยายามที่จะเคลียร์มันก็มีทั้งกองด้วย
อืม
แล้วก็ต้องมีเคลียร์กันเคลียร์กับกองหรือว่าอะไรด้วยไม่ใช่แค่หลุยเดียว
ช่วงนี้ซูซี่โดนหนักเลยอืม
อันนี้ก็ ส่งความเห็นใจไปเนาะ
ช่วงนี้นะคะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่หนุ่มหลุยก็ยังมีกำลังใจที่ดีจากสาวนุ่นรมิดาค่ะ แต่ยังไงนะคะ คู่นี้ก็ยังไม่ถึงขั้นแต่งงานกันค่ะ
อ๋อแต่งน่าจะเป็นปีนะ อย่าพึ่งเลยอย่าได้แหมเสริมตลอดเลยแล้วอะ <laughs> ตอนนี้เหรอว่ายังไม่มีนะครับ ยังไม่มี plan ที่ว่าจะแต่งงานหรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ แต่ว่า ก็ความรู้สึกก็ยังดีเหมือนเดิม แต่งงานยังไม่นึกถึงนะนึกถึงแบบว่าจะมีลูกกี่คนจะง่างอ่ะบ้าบ้าผมล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นครับยังครับยัง
แต่มีพูดเล่นๆกันไหม
อ๋อพูดเล่นๆความจริงเรื่องแบบนี้มันพูดเล่นก็ยากนิดนึงนะผมพยายามที่จะไม่หมายถึงว่าเราจะพูดต่อเมื่อเราเอาจริงเท่านั้นเอง
เอาเป็นรับทราบ
ช่วงนี้ก็เรียกว่ายังหนุ่มยังแน่นนะครับแถมยังฮอตด้วยก็เลยขอมุ่งรับงานหาเงินไปเยอะๆก่อนเรื่องแต่งงานนี้เอาไว้พร้อมค่อยว่ากันทีหลังครับ